อ่าเน็ตกลับมาแล้วครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับ แป๊บหนึ่งก็รุดไปเลย
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้ว เอาเลย ตามพอใจหลุด
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อจ้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังใดก็คือได้ยินว่าฝันดี
พ่อจ้อยฝันแม่ยิ่งผู้เก่ากลับขึ้นมาหาพ่อจ้อยอีกครับ
นั่น
ให้ระวังครับ คนผู้นี้มานี่ถือเลขแน่นอนครับแต่เขาว่ามาผู้เดียวครับ
บ่มาผู้เดียว
เขามากับหมู่สองคนครับมานอนนำพ่อจ้อยครับ
มีหมูมานำพร้อมมันบ่ครับ
แมน แต่ว่าอีหมูน่ะนอนเบิ่งอยู่ซื่อๆแต่ว่ามันน่ะเป็นผู้ขึ้นโค้มขึ้นขี้พ่อจ้อยครับ
โอ
โอ้
คือ้เก่า
ย
จูบหอม
สี่ห้าสี่หกตัวเก้าบ่หึ
ฝันคืองวดวังหันตัวนี้
จัก พ่อจ้อยก็คิดว่าเลขเขา
แม่น
คิดว่าเลขเขา
โอ้ว่าเลขเลขเข้าแล้วติ
แมน วันนี้พ่อจ้อยก็เลยหูเมียหูเมียเลย หูเมียฝันต่ออีกต่ออีกไปฝันเห็นคุ้ยส้นกัน
อืม
ห้วยส้นกัน
คุ้ยส้นกันครับ
อืม
ตีว่าจังไดเนาะบัดนี้
คุ้ยส้นกันตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่ครับ
จ้ะ ตัวนึงน้อยตัวนึงใหญ่
อ่าตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่แต่ว่าพ่อจ้อยก็เลย
ครับ
ย่างไปเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่งอยู่นั่งเบิ้งคุ้ยส้นกันอยู่ แต่พ่อจ้อยก็เลยย่างไปใกล้เม่นพ่อของพ่อจ้อยแม่
อืม
เป็นพ่อ
ก็เป็นจังสั้นจังดิ เป็นพ่อของพ่อจ้อยนั่งเบิ้งคุ้ยส้นกันอยู่ อายุเราก็เจ็ดสิบสองเท่ากันกับเฒ่าแม่ไหม
ห่วย
มันเป็นอย่างมันคือจังวนเวียนวนเวียนแต่เลข
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง ให้ระวังกองเฟี้ยงกับกล้วยส้นกันครับ
กองเฟี้ยง
กล้วยสองตัวครับ ให้ระวัง กล้วยส้นกันตัวน้อยแพ้ครับ
อืม
พอจ้อยไปยืนเบิ้งด้วยกันตัวน้อยแพ้ครับตัวใหญ่เนี่ยเอาเอาเอาเขาสอดเข้าปากครับ
อืม
ขี้นล่มบ่ำเลยครับขี้นตัวน้อยล่ม
ควิดล่มเลยติ
เนี่ยคิดล่มแล้วมันก็แลนแลนออกเลยเห็นเสียบ้านนี้พ่อจ้อยก็ย่างไปเลยเห็นผู้เฒ่านางเบิ้งอยู่ แม่นพ่อของพ่อจ้อยไหม
อืม
นางเบิ้งกล้วยส้นกันอยู่ ว่าเป็นอย่างคือวนเวียนวนเวียนแต่เลขเจ็ดสองสินี่ สิออกอีหลีบ่สินี่ เฒ่าแม่ก็เจ็ดสิบสอง เฒ่าพ่อก็เจ็ดสิบสองครับ
อายุจำกัน
อายุซ้ำกันแต่ว่าความฝันพ่อจ้อยนี่เขาแน่นอนเลขครับเลขให้ระวังกองเฟี้ยงครับ
แม่น อยู่ในความฝันนี่แหละเด้อบาดนี้
กองเฟี้ยงกับกล้วยส้นกันนี่แหละก็จังสะเบิ้งครับว่า เฒ่าแม่นี่นั่งอยู่กองเฟี้ยงเฒ่าพ่อนั่งเบิ้งกล้วยส้นกันครับ ให้ระวังเลยครับสองอันนี้ พ่อจ้อยคิดว่าเลขสีเขาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ เขาแน่นอน
มาเทิงสอง
ก็เห็นทั้งเถ่าพ่อเห็นทั้งเถ่าแม่ครับ พอดีพ่อจ้อยปล่อยเลขออกไปสุดแรก กับฝันต่อเลยครับ
จ้ะกองสิบ่เป็นเก้าบ่พ่อจอย
ก็แจ๊กก็ ผู้ตีให้ก็ว่าตีหาศูนย์ตัวเดียว
โอ้
ว่าพ่อจ้อยนี่ศูนย์คักศูนย์แน่ยังเสีย
อืม
ก็เลยตีให้ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ตัวเดียว ว่าหันเพิ่นตีสี่ศูนย์โอ้เพิ่นตีสี่ห้ากับ เพิ่นตีห้าสี่กับหกสี่ครับว่าหัน เพิ่นตีให้ แต่คือว่าพ่อจ้อยนี่คือว่า เลขถือแล้วล่ะเฮ็ดจังไดก็ถือดอกเลขฝันน่ะ เฮ็ดจังไดก็ถือครับ
แต่ว่าสิตี
แต่ว่าเขาสิตีทะลุทะลวงบ่เท่านั้นแม่นครับเพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็
เป็นบ่ ตีเอาเป็นบ่
ให้ให้คิดดีๆก่อนลงทุนครับให้คิดดีๆก่อนลงทุนเด้อ บ่แม่นว่า พ่อจ้อยว่าหนักตัวใดก็สิยุ้มหมอยุ้มหมอฮ้อนบ่ออกครับ พ่อจ้อยก็ตีผิดตีถูกอยู่ พ่อจ้อยก็ต้องตีอ้อมวนอ้อมวนซื้ออ้อมวนเลขเจ้าของไว้ครับ
อืม วนกวน
บาดนี้พ่อจ้อยสิมีเลขลับมาให้ครับเลขลับ ที่เขาว่างวดนี้คงจะได้นับเงินอยู่เขาว่า ผู้เขาส่งมาให้ครับแต่ว่า มันสิเป็นยังไงก็ให้พิจารณาเบิ่งครับเลขหางเดียวตัวเดียวครับ
หางเดียวตัวเดียว
หางเดียวตัวเดียวครับ
เลขลับ
เลขลับทั้งในครับ เลขลับทั้งในนี่หางเดียวตัวเดียว ผู้ใดมักเล่นตัวนี้ก็ตัดห้อนเล่นครับห้อนเล่นเอาครับ
จ้ะ
ก็คือ หกเก้าสามครับ
หกเก้าสาม
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ก็คิดว่า พ่อจ้อยกับมันน้ำเขาอยู่ครับหกเก้าสามครับ ขั้นผู้ซื้อเป็นในซื้อสามเก้าเก้าสามครับแล้วก็ หกสามสามหกครับ
คันผู้ซื้อเป็น
หกเก้าสามติพ่อจ้อย
เป็นเลขลับมันบ่ครับ
แมนครับ
เลขลับ
เลขลับ
เรียกรับครับลังเทียบกับมาตรงเป๊ะครับ เลขเขาดิเก่งครับเพราะว่าหนึ่ง บ่แมนว่าบ่แมนว่าเลข สีมาเฮาเฮาสีมาเบาเอาเองครับ
ครับ
อันนี้เลข กะพ่อจ้อยกะเว้าบ่ได้ครับ
หกเก้าสาม
หกเก้าสามครับ
เพิ่นเคยมาให้พ่อจ้อยเรื่อยบ่ครับ เลข
เคยครับ เคยมันมาพลาดแล้วก็สะงักไปได้สองงวดครับนี่
อ๋อ มันมาผาด
หัวตะโพมาอีกนี่ครับ
มาผาดช่วงหนึ่ง
อืม
แมนครับ หกเก้าสามครับ
หกเก้าสาม
อ่า
สองตัวนี่เก้าสามหกสามบอกพ่อจ้อย
แมน กลับเอาครับกลับเอามันสิถืออยู่ในนี่ละ
ค่ะ
แต่คือว่านี่พ่อจ้อยนี่คือว่าสามนี่มาหลักสิบแน่นอน แต่เลขเพิ่นนั่นเป็นหยังคือเอาเอาไว้ท้ายซะดิ
อยู่หลักหน่วยเนาะ
เนี่ย กะจังทะเบิงกะจังทะเบิงเลขลับนี่พ่อจ้อยว่าหนาออกที่สุดครับงวดนี้
เลขลับ
ค่ะ
กะจังทะเบิงครับระวัง ระวัง สามเก้ากับ สามหกครับ หกเก้าสามครับโซโตที่เพิ่นเอามา
ค่ะ
หกเก้าสามครับ
หกเก้าสามตัวที่เพิ่นเอามาเนาะ
แมนครับตัวที่เพิ่นเอามาให้พ่อจ้อยปล่อยครับ พ่อจ้อยก็บ่อยากคุยมากๆครับเลขซุ่มนี่ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยก็เคย เอามาปล่อยแล้วครับ แล้วก็โป๊ะโป๊ะครับ งวดสี่สอง
เนี่ยหัวก้าวมาอีกนี่เนาะ
งวดสี่สองครับพ่อจ้อยเอามาปล่อยครับ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยคงสิรู้ครับสี่สองเต็มเต็มครับ
ครับมันก็มีหลุดอยู่ช่วงหนึ่ง
แต่ว่ามาช่วงหลังนี่พ่อจอยพัก
พักมาสองสองงวดครับ
ค่ะ แมน
มันหลุดเนาะพอจอยเนาะช่วง
เออมันหลุดก็เลยพักครับ เพราะว่าผู้ส่งมากก็ว่าเออพักไปสักก้อนนังเทียมันนั่นไปซั่น
ค่ะบัดนี้ก็เลยงวดนี้ก็เลยมาเริ่ม
แมนครับ
อ่า เริ่มเป็นงวดแรก
เป็นตาลงทุน เป็นตาเลนครับ เลขเพิ่นเป็นตาเลนครับ สามนี่มาแน่นอนพ่อจ้อยบอกว่าสามนี่มาแน่นอนครับ
สามมาแน่นอน
สามมาหลักสิบครับ
อืม
พ่อจ้อยยืนอยู่ตัวเดียวคือบนครับ
สามารถหลักสิบว่าสันพอจอย
บานนี้เลขลับกับมา ถือกับพ่อจ้อยมักพอดีครับ
แต่ว่าของเพิ่นเพิ่นมาหลักหน่วย
แมนของเพิ่นผลมาหลักหน่วยของพ่อจ้อยมาหลักสิบครับ
ครับเอาเอาไปพิจารณาเอา
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่เน้นคือสามเก้า กับสามหกครับ
ของพ่อจอยเนาะ
พ่อจ้อยเอามาปีนเอาครับ
อืม
ครับ
พ่อจ้อยก็ต้องเอาเก้าไปไว้ข้างหลังก็สามมาไว้กลางครับ เลขสามตัวครับพ่อจ้อยก็ต้องซื้อแบบนี้
ครับ
อ๋อถ้าถ้าเป็นพ่อจ้อยซื้อพ่อจ้อยจะเน้นสามมาหยุด
หลักสิบ
มาอยู่หลักสิบ
แมนครับ
จากเก้า